ทุกคนคะวันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับสมุนไพรไทยนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ คนโบราณเขาชอบปลูกไว้ในบ้านนะคะ อย่างต้นที่กำลังถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่า เจ็ดพญาช้างสารนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะทุกคนปลูกง่ายนะคะ ปักชำนะคะ พอดีว่ามีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวบ้าน บ้านของย่านะคะ เป็นน้องสาวนะคะ ที่จังหวัดนครนายก พอดีว่าคุณตานะคะ ท่านปลูกไว้นะคะ แล้วก็คุณตาเนี่ยค่ะ แบบอายุก็ประมาณ เก้าสิบ แล้วนะคะ แต่ยังมีกำลังวังชาในการทำกิจกรรม หมายถึงว่าปลูกผักสวนครัวนะคะ ขุดดิน ถางหญ้ารายหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ชาวบ้านละแวกนั้นก็มาขอคุณตาไปต้มกินนะคะ ก็ต้มกินเหมือนน้ำชาเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็น้องๆแข็งแรงกันแล้ว แต่กิ่งก้านใบออกมาเยอะแยะเลย ลองดูลองหาไปปลูกกันดูนะคะ แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ เป็นสมุนไพรปลูกไว้ประจำบ้านเรานะคะ เคล็ดลับดีๆ ของดีๆ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ สมุนไพรไทยค่ะ เจ็ดพญาช้างสาร